สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม LINE RANGERS Konggang Channel เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตาม Channel ของผมด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ แม่มดขาวคลาร่านะครับ ก่อนจะมารีวิวนะครับ ก็ดู story ของมันก่อนนะครับ ว่ามาจากตัวอะไรนะครับเนี่ยก็มีตั้งแต่ สี่ ดาว ห้า ดาว หก ดาว เจ็ด ถ้าไม่ใช่ดิ โทษทีนะครับ ก็เป็น หก ดาว ที่เป็นร่างอัลตร้านะครับ ชื่อว่าแม่มดขาวคลาร่านะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถหาได้จาก stage พิเศษนะครับ ก็เป็นตัวฟรีที่หาได้นะครับ เนี่ยครับมันมีแจกอยู่ด่านนี้นะครับ ด่านลูกบาศก์เวทมนต์ห้านะครับเนี่ยครับแม่มดขาวคลาร่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถเล่นด่านนี้ผ่านได้นะครับ มันก็จะมีแจกตัวตั้งต้นอยู่ที่ด่านไหนนะ เดี๋ยวผมขอดูนะครับจำไม่ได้อ่าเนี่ยครับมีแจกอยู่เนี่ยด่านเหมืองแร่ลึกลับสี่นะครับ ก็จะมีตัวหกดาวร่างธรรมดาของมันนะครับ เป็นคลาร่าในผ้าคลุมสีแดงนะครับ ก็ด่านนี้น่าจะผ่านกันได้ทุกคนนะครับ ก็มาหาจับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูรีวิวแล้วชอบนะครับ อ่ะคราวนี้ก็ไปดูค่าพื้นฐานต่างๆของตัวแม่มดขาวคลาร่าเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นคำว่าสายไหวพริบนะครับ เราเดาได้เสมอเลยว่า ตัวนั้นน่าจะเป็นการเน้นการใช้ skill นะครับ หรือว่าเป็นการ buff ช่วยเพื่อนนะครับ หรือว่า buff ให้ศัตรูเกิดความเสียหายนั่นเองนะครับอ่ะก็มาดูที่ skill แรกของมันนะครับ ก็จะเป็น skill เมฆพิษนะครับ อันนี้จะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับ ด้วยพลังโจมตีคูณ หกสิบ นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ skill เมฆพิษนะครับ อันนี้ skill ร่างธรรมดานะครับ คราวนี้เป็น skill ร่าง ultra นะครับ เป็น skill เสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ มันบอกว่าทำให้ศัตรูอ่อนแอขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพลังโจมตีคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอออันนี้แรงขึ้นมาหน่อยนะครับ และก็ลดพลังต้านทักษะของศัตรูนะครับ อันนี้อืมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ลดพลังต้านทักษะของศัตรูนะครับ เหมือนลดเกราะนะครับ เหมือนคือลดพลังต้าน skill นะครับ คือเวลาศัตรูมันโดน skill ของเรานะครับ ก็โอกาสที่จะลดความเสียหายนะมันจะน้อยลงนะครับ พอเข้าใจหรือเปล่า อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายในคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ผมติดเกียร์อันนี้นะครับ ที่จะเพิ่มเป็นเน้นเป็นเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ skill นะครับ อันตรงกลางนะครับ ผมใส่โล่อีวานะครับ อันนี้เน้นนะครับ พลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ผมใส่กิฟต์ติดผมพิลินะครับ อันนี้ก็เน้นอัตราการใช้ skill เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวพิลินะครับ เราก็สามารถใช้กระเป๋าปีกแห่งความมืดแทนได้นะครับ เนี่ยครับ อุ้ย กดผิดนะครับ อ่า นี่ครับ ก็สามารถใช้กระเป๋านี้แทนได้นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีโล่ ความร้อนนะครับ ก็สามารถใช้นี่แทนได้นะครับ โค้ดผู้บัญชาการนะครับ อันนี้ก็มีอัตราการหลบหลีกด้วยนะครับ ก็ดีคนละแบบนะครับ อันนี้มันมีพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เวทโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อันนี้ตัวเลขเวทโจมตีมันเป็นตัวเลขนะครับ ก็ใช้แทนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเกียร์ limited อย่างเซตอีวานะครับอ่ะ คราวนี้ก็ไปเล่น stage หลักเลยดีกว่านะครับ ไปดูว่า skill มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม ก็ลองที่ด่าน สามร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็ไม่เอาเพื่อนไปนะครับ เห็นเพื่อนผมมีเลเวลสามสิบ เพื่อนเหล่านี้เต็มแล้วนะครับ ส่งไปให้ก็น่าจะไม่ได้ใช้กันนะครับ น่าจะ add ไม่ได้นะครับอ่ะ คราวนี้ผมปล่อยคาร่าไปนะครับ ออกมาปุ๊บนะครับ นะครับคาร่า อันนี้โจมตีธรรมดาของมันนะครับ สีเขียวนี่เป็น skill เมฆพิษนะ ที่ที่เป็นสร้างความเสียหาย ด้วยพลังโจมตีคูณหกสิบอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับที่มีบับบนบนหัวนะครับ นั่นคือ skill ที่สองของมันนะครับ เสียงเพลง แห่งเวทมนต์นะครับ เนี่ยเนี่ยครับที่มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะลด เขาเรียกว่าอะไรลดพลัง ต้าน ทักษะนะครับ ลดพลังต้านทักษะของศัตรูนะครับ เนี่ย มันจะเป็นเบ่งพลังที่เป็นเนี่ยเป็นคลื่นกลมๆกลมๆบนตัวมันนะครับ แล้วมันจะไปติดบนตัวของศัตรูนะครับ เป็นเหมือนดอกไม้บนหัวของศัตรูนะครับ โดนหลายตัวอยู่นะ แต่เผอิญด่านนี้มันใกล้นะครับ เลยไม่เห็นความกว้างของ skill นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ skill ที่สองของมันนะ เสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ เพราะว่ามันสามารถลดพลัง ต้านทักษะนะครับของศัตรูนะครับ น่าจะมีประโยชน์ตอนที่เราเล่น พี วี พี นะครับ เพราะกองหน้าที่มันใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ต้านทักษะนะครับ เราก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละมั้งคาร่าอาจจะลด อันนี้ตรงนี้ลงได้นะครับ เราก็จะสามารถ ยิงให้มันตายได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูความกว้างของ skill ก่อนดีกว่านะครับ สำหรับคาร่าตัวนี้นะครับ ก็เดินค่อนข้างที่จะช้านะครับเนี่ย ช้าเลยแหละนะครับ แต่ยืนยืนไกลพอสมควรนะครับเนี่ยครับ ดูระยะยืนนะครับ ก็ไกลพอสมควรเลยนะครับ ยังไม่ใช้ skill นะครับ อยากรู้ว่ามันโดนกี่ตัว ใช้ดิ ไม่ยอมใช้ skill อีกนะ อ่านี่ครับอ๋อนี่ skill ที่สองมันติดแล้ว โอ้โห เฮ้ยโดนเยอะนะเนี่ย โอ้โดนยาวเลยนะ เนี่ย skill ไอเสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะ เนี่ยครับโดนยาวเลยครับ อืมแบบนี้เอาไวท์ไทเกอร์มาลูดนี่ตายห่าหมดนะ <laughs> เพราะไวท์ไทเกอร์มันโจมตีแบบใช้ไอ้ skill นะครับ แล้วเจ้าคาร่าตัวนี้นะครับมาลด พลังต้านทักษะนะครับ ก็คือลดพลังต้าน skill เนี่ยครับ แต่ว่าสกิลเมฆพิษก็ไม่ค่อยที่จะหวือหวาเท่าไหร่นะครับ ชอบสกิลเสียงเพลงแห่งเวทมากกว่านะเนี่ยครับ โดนไปหลายตัวเลยทีเดียวนะครับเนี่ยที่เป็นรูปเหมือนใบไม้สีขาวๆครับ นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ โดนแล้วหงายท้องเลย อืมนะครับ สกิลเมฆพิษนะครับจะเป็น สีเขียวๆนะครับ ส่วนสกิล เสียงเพลงแห่งเวทมนต์ มันก็จะ เป็นวาร์ปที่เป็นวงกลมรอบตัวมันนะครับ แล้วก็ไปติดอยู่บนหัวศัตรูนะครับ คล้ายๆใบไม้นะครับ โอ้ได้กบ ได้กบด้วยนะครับ ดูแล้วนะครับ เอาไปเล่น พี วี พี น่าจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมไปจัดที่ พี วี พี เลยแล้วกันนะ อืม ผมขอไปจัดที่ พี วี พี เลยแล้วกัน อ่า มีสามคน โอเคนะครับ หกพันหนึ่งร้อย โอ้โห คู่ต่อสู้ โหดทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ <laughs> มาตี พี วี พี ดูนะครับ ปล่อยเจ้า นี่ไปก่อนนะครับ ตัวชนผมนะครับ บอทใช้น้ำแข็งผมก็ใช้ไอเทมอมตะละกันนะครับ ตามสูตรเดิมที่วางไว้นะครับ ตำแหน่งการยืนมันน่าจะยืนตรงกันกับเจ้า Cony เทพีทองคำนะครับ อย่าเพิ่งปล่อย Cony เทพีทองคำมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นการใช้สกิลของคาร่าเรา นี่ครับ นี่ครับกองหน้าเห็นไหมครับ ติดบับไอ้เจ้าสกิลเสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ มีที่เป็นใบไม้บนหัวนั่นเองนะครับ คล้ายๆใบไม้ มันไม่ใช่ใบไม้นะ อืม นะครับ ผมก็จะยังไม่ปล่อยเจ้า Cony เทพีทองคำนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ เน้นคาร่าออกมาแล้วกัน มัวแต่ปล่อยคาร่าผมจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย คู่ต่อสู้มีเดนิสด้วยนะ โอ้โห กองหลังผมโดนนะครับ จังหวะเมื่อกี้เหมือนจะได้เปรียบนะ <laughs> พอไม่ได้ปล่อยตัว ตัวบับมาก็โดนไปเยอะเหมือนกัน อืม ก็ยังไม่ปล่อย Cony เทพีทองคำแล้วกันนะครับ อยากจะดูบับของคาร่า โอ้ เหมือนเราจะเป็นต่ออยู่นะ อืม อาจจะเหมือนที่วางคิดคิดไว้นะครับ ดูเหมือนมีประโยชน์อยู่นะ แต่ว่า ก็ มัวๆนิดนึงนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ชนะได้นะ มันก็รวมๆกันนะครับ อืมสำหรับบับของคาร่าตัวนี้นะครับ ยื้อกันนานพอสมควรเลยนะ คู่ต่อสู้เราก็แต้มสูงเหมือนกันนะครับ แต่ชนะได้ครับ โอ้โห ชนะ หกพันหนึ่งร้อย ได้เหรอเนี่ย นานๆจะชนะ โอ้โห บวกยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ อ่า แต้มผม หกพัน แล้วนะครับ อ่า ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปตี arena ดูดีกว่านะครับ สำหรับสกิลนี้นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบทีเดียวนะครับ สำหรับเสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ ชอบค่าที่สองของมันนะครับ ลดพลังต้านทักษะของศัตรู เก้า วินาทีนะครับ ผมเอาไปตี arena ดีกว่านะ อาจจะเห็นชัดกว่าเดิม อืม อันนี้ อ่า คาร่ามันหกดาว ขอเลื่อนมาแล้วกัน ไวท์ไทเกอร์ สองตัว ค่อนข้างที่จะโหดนะ <laughs> เอาไปสี่ตัวแล้วกันนะครับ ใช้แซนลี่เดบิลดอนนะครับ ไวท์ไทเกอร์นะครับ แล้วก็คาร่านะครับ ก็มาดูนะครับว่าเอามาเล่น arena จะออกสกิลไหนบ่อยกว่ากันแล้วกันนะครับ ไวท์ไทเกอร์มาละ เอาคาร่า อืม ยังไม่ออกสกิล ตายซะละ โอ้ ไวท์ไทเกอร์รูดไปแล้ว อ้าว นี่ครับ ฟาบนะครับ นั่นไง โดนบาปของคาร่าไปเมื่อกี้นะครับ แล้วโดนสกิลของไวท์ไทเกอร์เข้าไปก็ น่าจะเอื้ออำนวยกันเลยแหละนะครับ ถ้าดูตามนี้นะ สำหรับใครที่ มีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองติดเกียร์แล้วก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ สำหรับคาร่านะครับ ก็ด่านที่แปดนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้ มีเดนิสด้วย อืม แต่มันก็เลือดน้อยนะครับ โดน โดนสกิลของโพไซดอนเข้าไปก็ ทีเดียวก็น่าจะจอดนะ ถ้าหลบไม่ได้ สำหรับคาร่า ไปละนะครับ โอ้โห นั่นไง เอ้า ติดบับ โอ้ นี่ครับ นะครับ อือหือ เฮ้ย มีประโยชน์นะ โดนทั้งแถบเลยเมื่อกี้เนี่ย บับเสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ ไม่ใช่ดิ สกิลเสียงเพลงแห่งเวทมนต์ของคาร่านะครับ จังหวะเมื่อกี้เนี่ย โดนสกิลเข้าไปแล้วไวท์ไทเกอร์ยิงนะครับ ตายเป็นแถบเลยนะครับ เหมือนจะเป็นรองจากจังหวะเมื่อกี้นะครับ ได้บับเจ้านี่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ชนะเลยนะครับ คู่ต่อสู้เหนือกว่าเราด้วยนะ เมื่อกี้นี่มีเดนิส มีมุนตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ เล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะครับ เอาพันตี arena นะครับ ค่อนข้างที่จะมองชัดเจนว่า โอ้โห full team นะตัวนี้ เรามากันสี่คน <laughs> อ่ะ ไปเซรีเดบิโลดอนนะครับ ไปแล้วนะครับไวท์ไทเกอร์ คาร่า โอ้ ตายครับเนี่ย ว่าไง ยังไม่ออกปรับนะครับ ดูแล้ว รอบนี้เราจะรอดไหมเนี่ย <laughs> อืม เอาเหลือไม่กี่ตัวแล้ว โอ้โห เกือบแล้วครับเนี่ย มันจะแพ้นะครับ มั่นใจในมั่นใจในทีมมากเกินไปนะ เอาตัวนี้มาช่วยเหลือทีมหน่อยละกันนะครับ โพไซดอนนะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ ด่านเก้านะครับ อารีนานะครับ อยู่กับการรีวิวคลาร่านะครับ อ่ะ มีตัวช่วยแล้ว อ่า โพไซดอนมาแล้ว ดีขึ้นครับ ดีขึ้นนะครับ <laughs> มีตัวมาช่วยนะครับ คาร่าเรานะครับ ออกสกิลแล้วนะครับ ที่เป็นสกิลเสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ มันจะเป็นใบไม้สีขาวๆบนหัวนะครับ ผมเรียกว่าใบไม้แล้วกัน คู่ต่อสู้เราก็เก่งพอสมควรเลยนะ แต่มันเลือดน้อยอ่ะ อืม แต่ก็น่าจะชนะได้นะ แต่เราก็เสียทีมเราไปเหมือนกัน โอ้ เออนะครับ คู่ต่อสู้มีเทพีทองคำนะครับ เราไม่ได้เอาไม่ได้เอาเทพีทองคำมาด้วยดิ โหนาน อ่ะ <laughs> ชนะได้แล้วนะครับ แต่เราก็ตายไปสองตัวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเพลงฟรีใน YouTube นะ ลองเปลี่ยนเพลงหน่อย เพลงไม่เพราะเลย ตึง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 อ่ะ อืม ไปตี พี วี พี อีกดีกว่านะครับ เมื่อกี้ได้ขนนกวิเศษมาด้วย อืม ใครมาตีเรา อ่ะ เราไปตีเขา โอเค ไปว่าเขานะครับ ห้าพันสาม ไม่ตีนะครับ แต้มน้อยไปนะครับ อาจจะกดกันไม่มันนะครับ ห้าพันห้า นะครับ ขอสัก ห้าพันเก้า แล้วกัน อ้าว พอดีเลยนะครับ พูดก็มาพอดีเลย อ่ะ ดูกันต่อนะครับ กับการรีวิวคลาร่านะครับ กับโหมด พี วี พี นะครับ ปล่อยตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เรือดำน้ำ โอ้โห คู่ต่อสู้ก็หนักทีเดียวนะครับ อืม ปล่อยไปแล้วคลาร่าครับ ปล่อยคลาร่าไปแล้ว อุ้ยตาย ออกมาก็ตาย อื้อหือ เสียดายนะ ออกมาตายไปไปนะครับ เอาเอาคืนบ้าง ตายแล้วอ่ะ โดนสกิลใครเนี่ย มันอยู่ในระยะสกิลของโพไซดอนพอดีเลย เอานี่ครับมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว คู่ต่อสู้ใช้ไอเทมมาตะนะ เราใช้ตาม ตายอีกแล้วครับ <laughs> ไม่ทันได้ไม่ทันได้มองเลย ไม่ทันได้เบ่งสกิลคืนเลย ตายอย่างเดียวเลย เดนนิสเหรอ อืม สู้กันไปแล้วกันนะ เราไม่มีตัวบับเลยนะ ไม่ได้ปล่อยเทพีทองคำออกมานะครับ แต่ดูแล้วน่าจะแพ้ <laughs> มั่นใจในทีมเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อยากให้ดูนะครับ อยากจะ อยากจะรีวิวให้ดูนะครับสำหรับคาร่า โอ้โห ลงน้ำแข็ง ไปกดลงน้ำแข็งก่อนเขาอีก อือหือ ดูแล้วแพ้ <laughs> อ่ะ นั่นไง นั่นไง ไหนราคาร่างคาร่า อืม ขายขี้หน้าเขาไหมล่ะ อืม ไปดิ ยิงเข้าไปนะครับ ก็เต็มที่แล้วกันนะครับ เท่าที่จะสู้ได้นะครับ เราก็ยื้อเต็มที่นะครับ คู่ต่อสู้เราก็ใช่เล่นเลยนะ เอ้า พลิกเกมเหรอ <laughs> เฮ้ย เกมพลิกครับ นึกว่าจะแพ้ เอ้า โอ้โห ผมมาอีกทีคู่ต่อสู้เราพลาดพลั้งให้กับไวท์ไทเกอร์เราไปแล้วนะครับ <laughs> ชนะได้นะครับ นั่นไง นั่นไง เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ไม่ได้ปล่อยเทพีทองคำ Cony ออกมาเลยนะเนี่ย อืม ชาวก็มีประโยชน์นะ ชาวค่อนข้างที่มีประโยชน์กับกองหน้าเลยนะครับ ถ้าดูจากช็อตนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เกือบจะแพ้แล้ว <laughs> พลิกกลับมาชนะได้ อืม ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคแล้วกันนะครับ น่าจะจบเท่านี้แหละนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ คาร่าแม่มดขาวนะครับ มันมีสกิลที่หนึ่งก็คือสกิลเมฆพิษนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนสกิลที่สองที่เป็นร่างอันต้ามันนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสกิลเสียงเพลงแห่งเวทมนต์นะครับ อันนี้ผมชอบตรงลดพลังต้านทาน ไม่ใช่ดิ ลดพลังต้านทักษะของศัตรูลงเก้าวินะครับ ผมชอบสกิลนี้แหละนะครับสำหรับคาร่าแม่มดขาวนะครับ โอเคนะครับ จบประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับจ้ะ